ผมจะเตือนความจำท่านนายกหน่อยตั้งแต่ท่านนายกไปอเมริกาเนี่ยมีครั้งไหนบ้างที่ไทยได้อะไรมามั่งอเมริกาวันดีคืนดีก็บอกไทยมีปัญหาละเมิดสิทธิมนุษยชนวันดีคืนดีก็บอกค้ามนุษย์ทุกอย่างมันจะกระทืบเรากระทืบเราหมดท่านจำได้ไหมท่านไปเจอในทรัมป์เนี่ยท่านจบลงด้วยอะไรท่านอาจจะมีความสุขได้จับมือในทรัมป์แต่ท่านก็เสียท่าต้องซื้ออาวุธมันจำได้ครับผมนี่จำได้แม่นเลยแล้วท่านไปงวดนี้ท่านจะเสียท่าอะไรมันอีกอะโจไบเดนผมถามท่านคำหนึ่งเราคบอเมริกามาตั้งนานเนี่ยเราเคยได้อะไรจากมันนอกจากมันมาใช้ตัวเราใช้บ้านเราเป็นฐานทัพไปถล่มเวียดนามท่านนายกครับอเมริกามันคือคนที่อยู่เบื้องหลัง เอ็น อี ดี National Endowment for Democracy ซึ่งเป็นส่วนต่อสาขาของกระทรวงการต่างประเทศอเมริกาและ เอ็น อี ดี สนับสนุนใครท่านนายกสนับสนุนกลุ่มคนล้มเจ้าล้มสถาบันกษัตริย์อเมริกามันต้องการล้มสถาบันกษัตริย์ฉากหน้ามันก็พูดบอกว่ามันเคารพแต่ฉากหลังเอาเลยเพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่มีสถาบันกษัตริย์ได้มันก็จะได้เข้าเมืองไทยได้ง่ายท่านนายกไม่ได้คิดเรื่องนี้มั้งเหรออเมริกานี่คือตัวดีเลยในการจัดทัพทุกอย่างเพื่อจะหาเรื่องล้มสถาบันกษัตริย์มันใช้สไตล์เดียวกับที่ใช้ไอ้ตัวตลกเซเลนสกี้ท่านนายกไม่เคยสนใจท่านท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่เคยสนใจเลยว่าอย่างเช่นนายพิธาพรรคก้าวไกลนี่ทำไมเชียร์อเมริกานะก็เปรียบเสมือนกับนายโจชัวหว่องที่ฮ่องกงไง ชูธงอเมริกาและพอจีนเข้าจริงขึ้นมาจับโจชัวหว่องติดตารางแล้วเข้ามายึดฮ่องกงใช้กฎหมายรักษาความมั่นคงของจีนเข้ามาปกครองฮ่องกง spy ต่างๆของอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสออสเตรเลียวิ่งกันหางจุกตูดออกจากจีนไปเลยแล้วมาที่ไหนท่านผู้ชมครับมาที่ประเทศไทยผมไม่รู้ท่านนายกโง่หรือว่าแกล้งโง่ถึงเวลาหรือยังที่ท่านนายกต้องเป็นตัวของตัวเองไหนท่านบอกท่านชายชาติทหารไงท่านแสดงออกหน่อยถ้าดอนมายุท่านให้เรื่องเกี่ยวกับอเมริกายอมเขาเถอะเราต้องมีส่วนร่วมเอเชียแปซิฟิกตบกระโหลกแม่งเลยเฮ้ย พัวประเทศไทยจะไม่ยอมให้ต่างชาติเข้ามายึดครองประเทศไทยจะไม่ต้องกลายเป็น ukraine ที่สองเราต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศใครจะค้าขายกับเราค้าขายท่านต้องการจะแก้ปัญหาผลไม้ส่งออกใช่ไหมแสดงจุดยืนท่านจะชัดเจนสิท่านนายกครับท่านบินจากกรุงเทพไปปักกิ่งใช้เวลาเท่าไหร่ท่านใช้เวลาไม่เกินห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงกว่าปักกิ่งนะปักกิ่งนะเมืองหลวงนะ ท่านบินจากกรุงเทพไปวอชิงตันดีซีใช้เวลายี่สิบชั่วโมงบ้านเราอยู่ที่นี่ ท่านนายก บ้านของเรายังไงเราก็หนีไม่พ้นเพื่อนบ้านเราคือจีนหนีไม่ไงก็หนีไม่พ้นแล้วเขาก็ไปไกลเหลือเกินทำไมเราไม่เกาะเขาไว้เอาประโยชน์เขาทางเทคโนโลยีให้เขามาฝึกเขามาสอนเราอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไงเขาใช้เวลาสิบปีท่านนายกแปดปีท่านมาเนี่ยทำอะไรมาเนี่ยท่านไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวปฏิรูปอะไรก็ไม่สำเร็จต่อไปอีกสิบปีประเทศไทยแม่งเทียบกับประเทศจีนเนี่ยประเทศไทยกลายเป็นประเทศปัญญาอ่อนไปแล้วท่านนายกครับถึงเวลาต้องกลับลำกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้แล้วถ้าถามผม ผมยินดีคบจีนมากกว่าผมจะคบอเมริกาเพราะเขาไม่เคยเขาไม่เคยแสดงอาการที่จะหนุนใครก็ตามที่มาล้มสถาบันกษัตริย์นั่นข้อแรกข้อที่สองเขาไม่เคยรุกรานเราท่านนายกถามดอนสิปรมัตถ์วินัย ว่าตอนที่หวังอี้เชิญดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฟิลิปปินส์ของอินโดนีเซียของกัมพูชาแล้วของพม่าไป หวังอี้พูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศสี่คนชัดเจนบอกว่าประเทศจีนจะสนับสนุนพม่าทุกวิถีทางทุกมิติ ขอให้ทุกคนจำเอาไว้หมายความว่า ถ้าอเมริกาต้องการใช้ไทยเป็นฐานในการเข้าไปแทรกแซงพม่าประเทศจีนก็จะหนุนรัฐบาลพม่าอย่างเต็มที่เกิดอะไรก็เกิดขึ้นไม่เป็นไรนี่คือการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านท่านนายกครับท่านอายุมากแล้วทำยุคสุดท้ายของท่านให้มันชัดเจนหน่อยว่าท่านยืนอยู่บนแผ่นดินไทยพร้อมจะปกป้องสถาบันที่สำคัญของประเทศไทยและไม่อยากจะเอาประเทศไทยเข้าไปเป็น ukraine ที่สองเหมือนกับที่อเมริกาออสเตรเลียนาโต อังกฤษ ต้องการใช้ประเทศไทยซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนี้ท่านนายกครับขึ้นอยู่วันที่สิบสองและสิบสามละว่าท่านจะวางตัวยังไงแล้วถ้าอเมริกาตีกินถ้าท่านบอกไม่ใช่ท่านกลับมาเมืองไทยต้องท่านต้องแถลงทันทีหรือดีที่สุดแถลงต่อในอเมริกาเลยบอกว่าที่ท่านโจไบเดนพูดมาประเทศไทยเข้าร่วมนั้นไม่ใช่ครับประเทศไทยไม่ต้องการเข้าร่วมเพื่อต้านจีนแต่ท่านถ้าท่านยังคงพยักหน้าหงึกๆและท่านยิ้มซ้ายยิ้มขวาเพราะว่าท่านกลัวฝรั่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นกรรมของประเทศไทยครับ